แต่ว่าก่อนอื่นเลยมันต้องเริ่มตัดสเปคจากประสบการณ์ความรักของคุณ คุณต้องแชร์ให้เราฟัง
ได้
เพื่อที่เราจะได้ตัดสเปคได้ไง
ครับ
ว่าคนไหนไม่เหมาะไม่ใช่สำหรับคุณ
ครับ
นะฮะอ่ะย้อนหน่อย ความรักของเราเริ่มต้นเมื่อไหร่อืม
รักครั้งแรกใช่ไหมครับเจอผู้หญิงคนนึง
อืม
เธอสวยมากเลยอ่ะเธอเป็นลูกครึ่งชอบเขาแต่เราไม่รู้ว่าจะจีบเขายังไงแต่ด้วยความเขาสูงเขาลุกขึ้นเขานั่งอยู่ข้างหน้าผมมาเนี่ยครับลุกขึ้นแล้วแบบเหมือนกับดูกระดานอ่ะแล้วผมก็บอกเฮ้ยเฮ้ยนั่งลงดิบังอ่ะ
โอ้
เห็นว่าตัวสูงก็นั่งลงหน่อย
เออโอ้
นี่คือวิธีการจีบของคุณ
วิธีการจีบ
ใช่ครับ
เป็นความตั้งใจ
เป็นความตั้งใจครับ
คืออะไร
วัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
เหมือนไปแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หลังจากนั้นพี่
เออ
เป็นยังไง
เขา add ไลน์ผมมายังไงก็ไม่รู้
อุ้ยประทับใจที่เราไป
ไงล่ะ
คำแรกที่พูดทำไมด่าคือทักมาด่าผมนั่นเอง
ก็สมควรนะ
มาด่า
add มาด่าแบบ
คือเราทำยังไงต่อ
ขอโทษแล้วก็เลยบอกว่าเออก็พูดตรงๆก็ที่แกล้งมาอย่างนี้ก็ก็เพราะว่าชอบนั่นแหละ
บอกกันนี้เลยเหรอ
ใช่
บอกกันตรงๆคือพิมพ์ผ่านไลน์บอกเลย
ใช่ครับผม
แล้วได้ผลไหมคะ
เออแล้ว
ก็หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเราขอเป็นแฟนเลยดีกว่าเว้ยตอนนั้นนะแล้วนั่ง บี ที เอส จากสยามเนี่ยจะกลับบ้านก็เลยโทรไปแต่ว่าเราเลิกเป็นอย่างนี้กันแบบว่าเลิกคุยกันแบบนี้เลิกคุย
เพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่น
กำลังจะพูดฮะเอ้ยเราเลิกคุยอย่างนี้ก่อนนะสัญญาณตัด
เอา
ชิหาย
ใช้ทรูก็จบไปแล้ว
จบแล้ว
แล้วหายโทรประมาณ ห้าหก สายครับสุดท้ายรับก็เลยต้องสารภาพเลยจริงๆแล้วเนี่ยก็แค่อยากจะบอกว่าเรามาเป็นแฟนกันดีไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาก็เลยตกลงครับผมแรกๆเริ่มงอแงแต่ผมก็บอกผมไปหาแม่ผมทำงานผมว่าเอออดทนนิดนึงได้ไหมไม่มีเวลาไปเจอไม่มีเวลาไปส่งไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนั้นอ่ะเขาโทรมาเอ้ยเขาเขาไลน์มาว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันดีไหมเหมือนจะบอกเลิกกันแหละผมก็บอกได้ได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าการที่ผู้หญิงพูดแบบเนี้ยคือเราต้องทำยังไงซึ่งผมไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อน
ทางเราขอเปลี่ยนจากคำว่าไม่มีประสบการณ์เป็นคำว่าอะไรดีคะพ่อ
โง่
พ่อ
โง่
คุณพ่อก็เรียกตรงๆอยู่แล้วนะจากข้อมูลของทีมงานของเราเนี่ยบอกว่าการที่คุณหลังจากที่เลิกกับคนนี้ไป
ครับ
เออคุณก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
จากที่ไม่มีประสบประสบการณ์
ด้วยความที่เริ่มทำงานเนี่ยครับแล้วก็เหงาด้วยแล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยคุยได้เว้ยแล้วคุยคุยแล้วสนุกเริ่มคุยหนึ่งเริ่มคุยเป็นสองเริ่มคุยเป็นสาม
มากที่สุดกี่คนคะ
คุยก็ประมาณยี่สิบได้ครับ
โอ้
อะไรทำให้คุยถึงยี่สิบคนคะ
เออ
ด้วยความที่เริ่มทำงานเนี่ยครับ
เออ
แล้วก็เหงาด้วย แล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยคุยได้เว้ย
เออเออ
แล้วคุยคุยแล้วสนุก
เออ
แล้วทำไปเรื่อยแล้วมีวันหนึ่ง ผมมีเรื่องบางเรื่องที่อยากจะคุยกับใครสักคนอะแต่มันคุยกับคนที่เราคุย แบบนี้ไม่ได้ต้องลองหาใครสักคนแล้วแหละที่แบบที่มันจะต้องคุยกันจริงจังได้อะไรเงี้ยสักสักคนหนึ่งครับ
อืม คุณใช้ชีวิตของคุณยังไงบ้างคือแบบโดย โดยโดยที่แบบก็ไม่มีแฟนอ่ะ
ก็สนุกกับการทำงานมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ผมได้เริ่มขับมอเตอร์ไซค์
อืม
ได้เข้าแก๊งกับพี่ๆบิ๊กไบค์อะไรเงี้ย
ผมกำลังอยากจะถามว่าเฮ้ยแบบถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดสเปคของผู้หญิง สักคนเนี่ยอันนี้หนึ่งอย่างที่คุณพูดพูดออกมาค่อนข้างชัดเจนมากก็คือว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์ของเราไปทางด้านเรื่องของมอเตอร์ไซค์คราวนี้มันตัดสเปคไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอออิงเข้ากับเรื่องที่คุณชอบแบบมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันพอจะทำให้เราสามารถตัดสเปคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไหมอ่ะ
ครับ ไม่ชอบผู้หญิงที่ผมยาวมาก
คืออะไรสัญญาณมา
มาเลยอ่ะ